โอเค แกะสองฝั่ง ม้วนให้ดี ม้วนให้ดี เอาไปใส่ก้าเลย ไปใส่ตะกร้าที่สองนะ อืม พับให้ดี พับครึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวล้มมา เดี๋ยวเหยียบล้ม พับครึ่ง เออ ไป ใส่ตะกร้าที่สอง ข้างตู้นะ ค่ะ ตะกร้าที่สอง เห็นไหม ใช่ อันนี้ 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 no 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 อันนี้ อันนี้ ใช่ อันนั้นแหละ
E F E
เออ ใส่ลงไป โอเค อ่ะ ไปแกะหมอน
ไก่เป็นหมาน่ะ
อ่ะ เดี๋ยวแกะให้ แกะให้แล้วเอาไปเก็บนะ แกะ ป้าแกะแล้วหนูเอาไปเก็บ
กวดน้ำหมน
อ่ะ แล้วหนูมาเก็บตะกร้าด้วยสิ มาเก็บตะกร้าเข้าที่ด้วย เก็บก้าเข้าที่ให้เหมือนเดิม เรียงให้สวยเหมือนเดิม เก็บให้เรียงเข้าให้สวยเหมือนเดิม เออ ข้างนู้นด้วย โอ้เกงหลุดตูดแล้วนะ โอ้โห โอ้โห เงินนะข้างนู้นนะเรียงให้ดีเลย อ้าว เดี๋ยวมาดึงปลอกหมอนออกด้วยเนี่ย อ่ะ ดึงปลอกหมอน ดึง ดึง เออ อ่ะ ไปใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้าปลอกหมอนนะ ไป ไป ไม่ต้องไม่ต้องพับหรอก
มัน
ไป เอาใส่ตะกร้าปลอกหมอนเลย แล้วเอาหมอนไปเก็บที่ใต้เตียงด้วย ไป go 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 ไป
ทำให้ม้วนม้วนก่อนเดี๋ยวค่อยไปเก็บ
อ๋อพับให้ม้วนๆก่อน ไปใส่ตะกร้าปลอกหมอนเลยนะ ตะกร้าปลอกหมอนนะ อันแรก อันแรก
นี่เหรอ
ใช่ ถูกต้อง แล้วเอาหมอนไปเก็บที่เตียง เอาหมอนไปเก็บที่เตียง
เก่งเก่งจังเลย
หมอน เกงจะหลุดตูด <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนแพมเพิร์สเร็วๆก็เอาหมอนไปเก็บก่อน
เบิดลงไป
เอาหมอนไปเก็บที่ใต้เตียงเลย
ลงเยอะแล้ว
ไปเก็บที่ใต้เตียง
ไอ้เป็นไหนเลยแล้ว
มามามา มามามาเร็วเร็วเร็วไปเก็บใต้เตียงเลย
อืม อืม
เอาไปเรียงที่ใต้เตียง ลงมา ลงมา
อืม
มาเร็ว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  ไปเรียงใต้เตียงให้สวยเรียงเข้าไป เรียงเข้าไปที่ เรียงเข้าไปที่ใต้เตียง ใส่ลงไปดิ เออเออเออ เออพอโอเคโน่นเอากางเกงลูกค้าไปใส่ก้าด้วย เกงอันเดียวกางเกงใช่อันเดียวพออันนี้ไม่ต้องลูกค้ายังไม่ใส่ โน่นอันนู้นไปใส่ตะกร้าไว้ มาถือมา
ทำไมลูกค้าที่ใส่เนี้ย
เอาลูกค้าใส่เสื้อตัวเองนู่นใส่ไป ใส่ไปไม่ใช่โนโนผิดเออโอเค เยี่ยมมาก very good